คนไทยเนาะ คนไทยคือก่อนอยู่ข้างหลังสุดเลย กินก่อน ใช่ไหมล่ะ ฟังก่อน ทำก่อน อะไรเงี้ย ก่อนอยู่ข้างหลังนะ แต่ว่าคนจีนอะ先มาก่อนเลยค่ะ先听ฟังก่อน你先说พูดก่อน先做ทำก่อนอย่างเงี้ยค่ะ你先听我说เธอฟังที่ฉันพูดก่อน可以吗ได้ไหม อะไรเงี้ย นี่คือไวยากรณ์ของคนจีน先อยู่ข้างหน้า นะคะ
โอเค
ฉันไปอาบน้ำก่อนนะพูดไงคะ
我先洗澡了。
我先去洗澡了
啊，我先去洗澡了。
ฉันไปโรงเรียนก่อนนะ
我先去学校了。
คุณกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปนะ
你先吃饭，
ค่อย
然后去，
再
再去，
再走
再走。
你先吃饭再走吧ก็ได้然后มีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ然后นะ
โอเค
ไม่มีก็ได้อย่างประโยคเนี้ย你先吃饭再走吧ถ้ากินข้าวก่อนสิแล้วค่อยไป อะไรเงี้ย你先อะไรอีกดี
啊，
คุณดื่มกาแฟก่อนคุณดื่มกาแฟก่อน
你先
แล้วค่อยขับรถ
你先喝咖啡，再开车吧。
嗯，对，很棒。你先喝咖啡，再开车吧，不然的话很困，对吧？很困，对，你先喝咖啡吧，再开车。เนี่ยคือ先จุดๆ再จุดๆคือทำอะไรก่อน แล้วก็ค่อยทำอันนั้น อันนี้คือ先กับ再นะเดี๋ยวหนูลองแต่งเองสักสองประโยค ทำอะไรก่อนแล้วก็ค่อยทำอะไรต่อ สองประโยค ลองฝึกคิดดู
โอเค你先写作业，再吃饭吧。
可以
你先看书，再走吧。
เก่งมากค่ะ เก่งมาก นี่แหละวิธีการใช้ใช่แล้วก็วิธีการใช้เชียนเนาะ เหมือนกัน เราใช้รวมกันก็ได้นะ หรือจะแยกกันก็ได้你先听我说ก็ได้ เอ๊ะนี่ฟังฉันก่อน อย่างเงี้ย ประมาณนี้ นะคะ ฝึกใช้นะ ฝึกใช้ โอเค
โอเค